ถึงเราจะไม่ใช่หมอนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะดูแลสัตว์ในฟาร์มของเรานะคะ ให้มีสุขภาพดี ให้ผลผลิตสูง และปลอดภัยจากโรคระบาดต่างๆ ได้ โดยการยึดหลักอาหารเป็นยาค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง AIP Channel สำหรับในช่วงนี้นะคะที่บ้านเรากำลังมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ จากฤดูฝนไปเป็นฤดูหนาว ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยในบางพื้นที่นะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างฉับพลัน ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้สุขภาพของสัตว์เนี่ยแย่ลงได้ ซึ่งในช่วงของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศดังนี้นะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้สัตว์เนี่ยเขาเกิดความเครียดนะคะ กินอาหารได้น้อยลง ให้ผลผลิตน้อยลง แล้วก็อาจจะมีความทนทานต่อโรคที่ต่ำลง สัตว์มีความอ่อนแอนะคะ แล้วก็ติดโรคได้ง่าย โดยโรคที่สำคัญนะคะที่มักจะเกิดขึ้นในฤดูหนาวก็มักจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจของสัตว์ค่ะ เช่นโรคปอดบวมนะคะ หลอดลมอักเสบหรือโรคหวัดต่างๆ โดยกลุ่มอาการของโรคเหล่านี้นะคะ เขาจะมีความสำคัญในช่วงนี้มาก นั่นก็เพราะว่าโรคเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีการระบาดนะคะ แล้วก็ติดต่อกันอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็มักจะส่งผลต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็การให้ผลผลิตของสัตว์ที่ลดลง รวมถึงนะคะเราอาจจะต้องสูญเสียต้นทุนในเรื่องของการรักษาโรคที่เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วมันจะดีกว่าไหมนะคะ ถ้าเราหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของสัตว์ โดยการให้อาหารที่ดีนะคะ ให้อาหารที่มีคุณภาพ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีส่วนเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะช่วยทำให้สัตว์เนี่ยมีสุขภาพดี อีกทั้งนะคะยังช่วยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะป้องกันตัวเองจากโรคระบาดได้ ซึ่งนั่นก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ เราควรให้อาหารที่มีโภชนะที่สอดคล้องกับความต้องการสำหรับสัตว์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไก่ไข่ที่อยู่ในช่วงพีคนะคะ หรือช่วงของการให้ไข่เยอะๆเนี่ย เราก็ควรจะให้สารอาหารที่มีความเข้มข้นนะคะ กว่าไก่ที่ให้ผลผลิตน้อยค่ะ ข้อ 2 ค่ะ สัตว์นะคะควรจะมีการกินได้ของอาหารอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไก่ไข่นะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาต้องกินอาหารประมาณวันละ 100 กรัม ดังนั้นนะคะเราก็ควรจะมีการกระตุ้นให้เขากินอาหารได้ตามนั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเขากินอาหารได้ไม่ถึง นอกจากจะส่งผลต่อในเรื่องของผลผลิตแล้วนะคะ ก็ยังส่งผลต่อในเรื่องของสุขภาพ และก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยติดโรคได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เราควรจะมีการทำวัคซีนนะคะ แล้วก็มีการใช้ยาฆ่าเชื้อในฟาร์มอย่างสม่ำเสมอค่ะ ก็เพื่อเป็นการเพิ่มนะคะ หรือส่งเสริมในเรื่องของภูมิต้านทานโรคให้กับสัตว์ แล้วก็ยังเป็นการป้องกันโรคระบาดที่จะเข้าสู่ฟาร์มค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการเลือกใช้สารเสริมนะคะ ที่มีคุณสมบัติในการส่งเสริมภูมิต้านทานโรคของสัตว์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะ สารสกัดจากยีสต์ค่ะ ซึ่งตัวของยีสต์เนี่ยเขาจะมีเบต้ากลูแคนนะคะ ที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สุดในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะ และในกลุ่มของวิตามินแร่ธาตุนะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องของการทำให้ภูมิต้านทานโรคเนี่ยเป็นปกติด้วยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารนะคะหรือสารเสริมที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพของสัตว์ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะหรือจะถามเข้ามาในช่องทางอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะหรือ LINE OA แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ของเรามีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะโดยการสนับสนุนพวกเราง่ายๆโดยการกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ